การบาดเจ็บคู่กรณีบาดเจ็บแล้วท่านเป็นฝ่ายผิดเนี่ยพรบจะช่วยท่านได้นะถ้าท่านไม่มีประกันรถยนต์แล้วเขาถูกคนภาคบังคับอยู่แล้วครับท่านต่อภาษีรถยนต์ท่านถึงจะได้พรบถ้ารถท่านไม่ต่อภาษีรถยนต์ท่านไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยพอเกิดอุบัติเหตุเรื่องราวใหญ่โตนะครับเป็นคดีหลายอย่างทั้งคดีจราจรคดีอุบัติเหตุประมาทเลินเล่อนะครับก็ระวังไว้นิดนึงพรบปีหนึ่งแปดร้อยถึงพันต้นๆก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงสำหรับท่านที่บางคนก็อาจจะไม่ได้พร้อมจะซื้อประกันรถยนต์นะฮะก็ต้องมีพรบนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ถ้าตัดสินใจได้แล้วว่าชอบรถคันนี้จริงๆมันห้ามใจไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับก็สามารถติดต่อหาผู้ขายได้โดยตรงนะครับมีรายละเอียดข้อมูลทั้งรถและผู้ขายอยู่ในคลิปวิดีโอหรืออีกทีหนึ่งก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับ รถดีๆสภาพงามๆศูนย์บริการเพียบอะไหล่เยอะเต็มตลาดมาตรฐานดีนะครับ รถคันนี้นี่มันเรียกว่าครบเครื่องจริงๆนะทั้งภายนอกภายในผมว่ามัน คือ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเยอะแล้วอะ ถ้าหากใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันก็ตรวจสอบดูแลหม้อน้ำบ่อยๆนะครับน้ำแบตเตอรี่ด้วยนะแบตเตอรี่เดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้นี่ก็เป็นกึ่งแห้งนะครับกึ่งแห้งก็คือ ไม่ต้องเติมน้ำแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับมัน